ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้านดิจิทัลครั้งที่ 5 โดยที่ประชุมมีการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกำหนดทิศทางการพัฒนาลดเหลื่อมล้ำทางดิจิทัลและความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมและกล่าวเปิดการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้านดิจิทัลครั้งที่ 5 และการประชุมที่เกี่ยวข้อง ระหว่างวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ที่โรงแรมอวานีพลัสริเวอร์ไซด์กรุงเทพ ซึ่งการประชุมนี้ถือเป็นเวทีการประชุมรัฐมนตรีที่กำกับดูแลด้านดิจิทัลของอาเซียน 10 ประเทศ รวมถึงคู่เจรจาของอาเซียน ได้แก่จีน ญี่ปุ่น สาธารณรัฐเกาหลี สหรัฐอเมริกา อินเดีย และสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศ รวมทั้งเลขาธิการอาเซียน และรัฐมนตรีจากติมอร์เลสเต เข้าร่วมในฐานะผู้สังเกตการณ์ของอาเซียน ซึ่งคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมกว่า 300 คน เพื่อร่วมหารือและแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น ในการกำหนดทิศทางการพัฒนาด้านดิจิทัลในอาเซียนโดยมุ่งเน้นด้านเศรษฐกิจดิจิทัล นวัตกรรม เทคโนโลยีใหม่ การคุ้มครองข้อมูล ลดความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล และความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ และในฐานะที่ไทยเป็นเจ้าภาพและประธานการประชุม นำเสนอหัวข้อหลักคือ Secure Innovative Inclusive Shaping ASEAN Digital Future หมายถึงการมุ่งเน้นและส่งเสริมสภาพแวดล้อมทางดิจิทัลที่มั่นคงปลอดภัย ตอบสนองและรับมือต่อภัยคุกคาม และอาชญากรรมไซเบอร์ การพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีอุบัติใหม่ และการเข้าถึงเทคโนโลยีที่ทั่วถึงและเท่าเทียม ผ่านแกนหลักสำคัญ 3 ประการ ได้แก่ความมั่นคง นวัตกรรมและความครอบคลุม ซึ่งจะเป็นเสาหลักที่จะพัฒนาอนาคตด้านดิจิทัล และนำอาเซียนไปสู่ความก้าวหน้า ไปสู่อนาคตของภูมิภาคอาเซียนรวมถึงความเชื่อมั่นของรัฐบาล ในการมุ่งมั่นขับเคลื่อนความมั่นคงปลอดภัย จากปัญหาอาชญากรรมทางออนไลน์ พร้อมกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัล นวัตกรรม ทรัพยากรมนุษย์ สนับสนุนให้เกิดความทั่วถึงและเท่าเทียมทางด้านเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลทั่วภูมิภาคอาเซียน รวมทั้งยังมีการรับรองเอกสารสำคัญอาทิ ปฏิญญาดิจิทัลกรุงเทพ ร่างเอกสารสำคัญที่เป็นแนวทางการดำเนินงานด้านต่างๆอาทิความร่วมมือในการแก้ปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ แนวปฏิบัติธรรมาภิบาลและจริยธรรมปัญญาประดิษฐ์เชิงสร้างสรรค์ การพัฒนาการยืนยันตัวตนทางดิจิทัล สนับสนุนการไหลเวียนข้อมูล และการจัดการข้อมูลส่วนบุคคลตามมาตรฐานโลก ผลิตนาถขวัญแสนสุข รายงาน